ท่านผู้ฟังที่รักครับเราก็ยังคงอยู่ด้วยกันกับกระผมพันโทไพโรจน์ พนารินทร์ ถามท่านผู้ฟังหน่อยนะครับว่าทุกวันนี้ ท่านผู้ฟังได้รับจดหมายจากพญามัจจุราชหรือยัง จดหมาย นะครับนะพูดแล้วตกใจ <laughs> นะครับถ้าบอกว่าจดหมายจากพญามัจจุราช พูดถึงความตายเนี่ยบางคนใจไม่ดี ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า คนเราเนี่ย ก่อนที่จะตายจะได้รับจดหมายก่อน จดหมายนั้นมีหลายอย่าง นะครับแต่อย่างหนึ่งที่ชัดเจนก็คือผมขาว ผมเริ่มงอกนี่จดหมายชัดเจนเลยนะครับคนมองเห็นเลยนะครับ พูดถึงผมงอกเนี่ย ไม่มีใครอยากผมงอกนะครับแต่ว่าบางคนบางท่านบางองค์บางพระองค์เนี่ยอย่างสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของเราเนี่ย เข้าใจว่าพระองค์ทรงปลงได้ ไม่ยอมนะ ท่านเสด็จไปไหนมาไหนก็มองเห็นผมหรือว่าพระเกศาของท่านนี่ชัดเจนสีขาว แต่ว่าอย่างเราท่านทั้งหลายที่ยังเป็นปุถุชนเนี่ยครับ บางท่านก็ย้อมนะผมนี่บางทีก็ย้อมบางทีก็ไม่ย้อม แล้วแต่อารมณ์นะครับแต่มันมีสูตรนะครับ เป็นสูตรลับสูตรของหมอสูตรเดิมจากหมอสุขหมอสุภะนะครับ ท่านให้มาท่านบอกว่า บอกลาผมหงอกผมร่วงด้วยน้ำมันหมักผมบรเพชรผสมใบบัวบกนะครับเป็นสูตร วันนี้ผมก็จะนำสูตรตรงนี้ มาบอกมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เผื่อว่า ท่านจะเอาลองไปทำดูทำเองครับจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ นะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับมีอยู่2สูตรนะครับ เป็นน้ำมันบรเพชรผสมใบบัวบกแก้ผมหงอกผมร่วงนะครับอาจจะใช้เวลาในการทำนิดนึง แต่อยากบอกว่ามันคือเสน่ห์ของการทำสมุนไพร แล้วท่านก็จะรู้ว่าสมุนไพรนั้นมีดีแล้วก็ใช้ได้ผลจริง นะตั้งแต่ใช้ครั้งแรก ลองหามาใช้กันดูนะครับท่านผู้ฟัง นะครับแล้วก็น้ำมันอันนี้เนี่ยก็สามารถเอามานวดหน้าให้เนียนให้นุ่มให้ขาวให้ใส นะครับ สูตรที่1นี่ใช้3อย่างก็คือเถาบรเพชรสดๆนะท่านผู้ฟังเตรียมปากกาไว้นะครับ ก็คือเถาบรเพชรสดๆนี่เอามา3กิโลกรัม มะพร้าวขูด1กิโลกรัม แล้วก็ น้ำ1ลิตร นะครับอันนี้คือ บรเพชร3มะพร้าว1น้ำ1เป็น3ส่วน ครับสูตร2ใบบรเพชรนี่กิโลครึ่งนะครับ ใบบัวบกอีกกิโลครึ่งนะพูดไปพูดมาเดี๋ยวท่านผู้ฟังจดผิดเอาละทำยังไงวิธีทำให้เอามีดนี่หั่นบอระเพ็ดนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วก็ ปั่นนะครับใช้เครื่องปั่นหรือตำให้ละเอียด ใบบัวบกก็เหมือนกันนะครับปั่นให้ละเอียด ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะครับรวมทั้งมะพร้าวขูดน้ำเทลงในผ้าขาวบาง นวดนวดให้น้ำออกมาให้หมด นำน้ำที่ได้นี่เอาไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆไฟกลางๆอ่อนถึงกลางเนี่ย เอาไปเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในน้ำนี่ระเหยออกไป เหลือแต่น้ำมันสีเขียวๆเสร็จแล้วเอาเก็บใส่ขวดไว้ใช้นะทวนอีกครั้งนะครับท่านผู้ฟังเผื่อว่าจดไม่ทัน ก็คือหั่นรวมกันทั้งบอระเพ็ดทั้งใบบัวบกปั่นแล้วก็มะพร้าวขูด เอาไปนวดในผ้าขาวบางใช้น้ำ1 ลิตรนะครับนวดให้น้ำออกมาจนหมด นำน้ำที่ได้มานี่ไปเคี่ยวด้วยไฟกลางๆจนกระทั่งระเหยออกไป เหลือแต่น้ำมันสีเขียวๆเก็บใส่ขวดไว้ใช้ ทีนี้วิธีใช้ทำยังไง นำน้ำมันนั้นนะมาหมักผมสัปดาห์หนึ่ง2 ครั้ง ครั้งหนึ่งนี่หมักไว้ 15-20 นาที อาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ สูตรที่1ที่มีแต่บอระเพ็ดล้วนๆนี่จะช่วยแก้ผมที่หงอกขาวแล้วให้กลับดกดำขึ้นดีมากๆเห็นผลภายใน 4-5 เดือน สูตรที่2นอกจากจะหมักผมแก้ผมหงอกผมร่วงแล้วนี่จะทำให้ผมหงอกขาวกลับดำ ผมร่วงขึ้นนะครับผมร่วงนี่มันจะขึ้นใหม่ดกแล้วก็หนาขึ้น เห็นผลภายในเวลา 4-5 เดือน แล้วก็ยังสามารถนำน้ำนี่ไปนวดหน้าทำให้หน้าเนียนนุ่มขาวใสขึ้นได้อีกด้วย ครับก็เป็นสูตรแก้ผมขาวจากคุณหมอสุข นะครับก็เป็นเรื่องของสมุนไพรธรรมชาติ นำมาฝากท่านผู้ฟัง ลองไปทดลองทำดู นะครับถ้ามันดีขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่บอกต่อเป็นกุศลต่อไปอีก